ขวัญเตรียมน้ำแร่ใส่หม้อ เอาหมี่ลงแช่นะคะ ผัดแค่จานเดียวแค่2แปะเล็กๆก็พอค่ะ ขวัญคั้นน้ำมะขามเปียกด้วยน้ำแร่นะคะ กับข้าวอาหารของขวัญที่ทำใช้น้ำแร่ทั้งหมดเลยค่ะ
ก่อนที่น้ำจะออกจากระบบเครื่องกรองนั้น น้ำยังถูกส่งผ่านขบวนการสนามแม่เหล็กที่มีกลไกสร้างสนามแม่เหล็กอันทรงประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้น้ำดื่มที่มีคุณภาพสูงสุดจริงๆ นอกจากระบบการกรอง
เครื่องปรุงก็มีแค่นี้ค่ะ กระเทียม รากผักชี และพริกแห้ง พริกแห้งเวลาเราผัดหรือทอดมันจะหอมอร่อย หั่นรากผักชีให้ละเอียด เอาใส่ในครก แล้วก็ตามด้วยกระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกแห้งนะคะ โขลกให้ละเอียด ละเอียดแค่นี้พอค่ะ เรากลับไปดูหมี่ที่เราแช่ไว้เมื่อกี้นี้ เส้นนุ่มแล้วก็หยิบขึ้นใส่จานค่ะ เตรียมกระทะตั้งไฟค่ะ น้ำมันเทใส่ เครื่องที่เราโขลกเมื่อกี้นี่ใส่ไปด้วยกันเลยค่ะ ผัดเครื่องหอมแล้วก็ใส่หมี่ลงไปค่ะ เสียดายน้ำก้นครก ตามด้วยน้ำมะขามเปียก แล้วแต่ความพอใจใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย เติมน้ำปลา แล้วแต่ความชอบเค็มมากเค็มน้อย ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตามความชอบ เติมผงนัวค่ะ ก็แล้วแต่ความชอบอีกเช่นกัน ปิดท้ายด้วยผงชูรสค่ะ ไหนชิมหน่อยสิ ใช้ได้ ความอร่อยมาอยู่ตรงนี้แหละค่ะ กระทะแห้งๆ ไม่ไหม้เกรียมๆสักหน่อยขูดเนี่ยขวัญชอบมากเลยนะคะเนี่ยที่ติดติดก้นกระทะเนี่ย สุกเสร็จแล้วค่ะ เตรียมตักใส่จานนะคะหมี่แซ่บของขวัญก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆจะสนใจทำตามก็เชิญนะคะ ยินดี อร่อยหรือไม่อร่อย ดียังไงก็เม้นมาบอกมั่งนะคะ <laughs> แก้ขัดได้นะคะ เวลาที่เราอยู่บ้านแล้วเราห่างไกลจากตลาดเนี่ยมันช่วยเราได้นะคะ แล้วก็ดัดแปลงไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีหมี่อะไรที่แปลกๆ ก็บอกขวัญบ้างนะคะเดี๋ยวขวัญจะทำลองทานดูบ้างค่ะ ขึ้นชื่อว่าแซ่บมันเผ็ดค่ะ ขวัญเลยทานไม่หมดเหลือพริกไว้หลายชิ้น ถ้าชอบวิดีโอนี้และเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ช่วยฝากกด 3 กดให้ขวัญด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ